บักหำเอ้ยบักหำบักหำซอยลุงแน่ ลุงอยากตัดหญ้าในสวนผมว่าจ้างผู้ใดไผกับบ่มาขนาดเงินสด บ่แม่นเงินเส้นเด้ มันก็ยังบ่มาบอกบ่ว่าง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 เล่นโตแท้ๆเล่นโตแท้ๆตัดหญ้าบ่กี่ชั่วโมงก็แน่บ่มา จักลุงเสียจังได๋ล่ะอุกอ่างอ้าวละเด้อบาดนี่อุกอ่างอ้าว หญ้าขึ้นเอาขึ้นเอาสูงก็สิท่วมหัวแล้ว ย่านงูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อมนะมันกัดลูกหลานมานะอยากได้หางตัดหญ้าราคาบ่แพงเหมาะสมทนๆนะราคาบ่แพงเหมาะสมทนๆแน่ใส่ในสวนแน่ ไปใส่ตัดต่อจังเขาแน่อยู่ในนาอยู่ในไฮ่อยู่ในสวน หาจังไดหาคนมาตัดให้กะบ่ลีลาโพดลีลาโพดหาคนขายแน่ สวัสดีครับสวัสดีพ่ออีแม่นะครับพี่ป้าน้าอาอีกเทื่อนึงนะครับมาคนขายสิพามาเบิ่งครับตัดหญ้าที่ผมขายอยู่นะครับบ่ได้แพงนะครับมาบ่ได้แพงนะครับ บ่ได้เป็นบ่บ่ต้องห้องเขามาตัดให้ครับเนี่ยซื้อไปเองเลยครับถ้ามีรถไถอยู่ในบ้านนะครับเด้อ ราคาก็เริ่มต้นนะครับแค่นี้นะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับขนาดแปดสิบเส้นนะครับเบอร์โทรผมนี่ครับอ่าเบอร์โทรผมหน้าผมขึ้นหน้าหน้าหน้าคลิปให้แล้วนะครับนะขึ้นหน้าคลิปให้แล้วนะครับ สวยๆงามๆนะครับขนาดแปดสิบเส้นนี่ก็สิเหมาะสมนะครับสำหรับรถนะครับสิบสี่แรงถึงยี่สิบสี่แรงนะครับผมมีหลายไส้หลายขนาดครับงามๆนะครับขาพนมใหญ่ๆนะครับนะตัวกล้องหนาๆนะครับตัวกล้องนี่หนาประมาณหามิลกว่านะครับหามิลกว่าขาสกีนี่ก็หนาอยู่ประมาณสิบหกมิลนะครับ ปรับระดับได้สองระดับนะครับเคลื่อนได้ปรับได้งามๆแบบนี้เลยครับทนๆงามๆแบบนี้เลยนะครับมาเบิ่งตัวกล้องข้างในนะครับตัวกล้องข้างในนะครับรอยเชื่อมมาตรฐานจากโรงงานนะครับเด้อของผมเป็นโรงงานผลิตนะครับเป็นโรงงานผลิตนะครับใบมีดห้อยตัวอิสระใบมีดเอสนะครับห้อยตัวอิสระนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีแนวตัดหญ้าน้อยนะครับการมันนอกพันตรงนี้นะครับ มีที่ตัดหญ้าด้วยนะครับนะผมมีหลายขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นแปดสิบเส้นนะครับแปดสิบเส้นกับเหมาะสมสำหรับรถนะครับสิบสี่แรงถึงยี่สิบสี่แรงนะครับอ่าราคานะครับ สองหมื่นสองพัน บาทแบบนี้เลยนะอ้าวราคาคนขายจริงใจราคานี้ขายราคานี้อ่ะไม่ขายต่ำกว่านี้นะไม่ขายสูงกว่านี้ขายราคานี้อ่าณวันนี้นะ แล้วก็มีขนาดหนึ่งเมตรนะครับขนาดหนึ่งเมตรเหมาะสมสำหรับรถนะครับ อ่า ยี่สิบสี่แรงถึงสามสิบแรงใส่ได้ได้ไผมี บี ยี่สิบสี่นะครับใส่ได้นะครับ ในขนาดหนึ่งเมตรนะขายจากบาทบักฮัม ขาย สองหมื่นสามพัน ครับต่างกันแค่พันเดียวอ่าต่างแค่พันเดียวแต่มันเหมาะสมกับรถนะครับอ่ายี่สิบสี่แรงนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบนะครับกที่ใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้คือเก่าละครับงามๆทนๆนะครับกล้องหนาหานะครับขาสกีหนาสิบหกนะครับปรับระดับได้นะครับหัวเกียร์ใหญ่ๆให้แบบนี้เลยใบมีดอิสระนะครับนะใบอิสระนะครับมาอีกหนึ่งขนาดนะครับขนาดเมตรยี่สิบนะครับเหมาะสมสำหรับรถสามสิบแรงขึ้นไปนะครับถึงสี่สิบแรง เออตัวนี้ครับตัวนี้ขนาดเมตรยี่สิบบักหำขายจากบาทบักหำอ่า ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นขายเพียงนะครับสองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทอ่าเท่านั้นเองนะครับอ่าสวยๆงามๆนะอ่าแล้วมีขนาดอีกหนึ่งขนาดนะครับ อ่าเมตรสี่สิบนะครับเหมาะสมสำหรับรถนะครับสี่สิบห้าแรงนะครับถึงห้าสิบแรงใช้ตัวนี้นะเหมาะสมกับฐานล้อนะครับตัวนั้นก็เป็นเมตรยี่สิบนะครับพอดีผมไปตั้งตรงนู้นนะครับนะสวยๆเดี๋ยวจะพามาชมนะครับพามาชมด้านในกล่องอีกรอบหนึ่งนะครับใบมีดให้ตัวแบบอิสระนะอ่าให้ตัวอิสระนะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ้งครับแบบนี้ครับมันก็ดีซอยรับแรงกระแทกนะครับซอยรับแรงกระแทก อ่าเจอหินเจอตอนะครับ หัวเกียร์ห้าก็จะได้ยืดอายุการใช้งานนะครับ สวยๆงามๆนะครับแบบนี้เลยนะครับสนใจนะครับสนใจสนใจคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะครับจ้างเขาเขาไม่มานะครับอ่า ขนาดเงินสดก็ยังบ่มามาซื้อเองครับราคาบ่แพงไปติดรถไถถ้าเขามีรถไถอยู่ในบ้านนะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับว่ามีรถรุ่นนี้อยู่นะครับใส่ใส่ได้บ่หำนะครับเฮาอาจเฮาสามารถ ดี ไอ วาย ได้บ่ apply เขาได้บ่อ่าโทรมาปรึกษาผมนะครับที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะ อย่าลืมนะ กำลังมองหาหางตัดหญ้าที่รถไถอยู่นะครับราคาเหมาะสมนะครับของผมผลิตจากโรงงานนะครับ มีการรับประกันนะผลิตจากโรงงานได้มาตรฐานมีการรับประกัน สำหรับเช้านี้นะครับขอบคุณมากครับ